บัว บัว บัวไปดูน้องเล่นยางรถไหมลูก เดี๋ยวเรามาดูโนเล่นยางรถนะครับ โนจะเล่นยางรถนะครับ โอ้ยเหยียบเลย เตะเลย โอ้โห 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 กัดครับ มับ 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 อืม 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 อีกแล้ว ช่วงนี้มีทำ โนบอกว่าจะเรา2 วันละ โอ้ ดึงเราดิวิ่งคลุ่มคลุ่มคลุ่มอยู่เลย สนุกมากนะเขาอะชอบ โอ้เห็นแต่พุง เห็นแต่พุงอยู่ ฮะ อุ้ย ลบอะไรนะ คลิปอะไร คลิปไหน ไม่นี่ ผมยังเปลี่ยนชื่ออยู่เลยจริงๆ
เห็นที่จะกลับไปดูอยู่ที่มันบอกว่า ใช้เอาออกแล้ว
งง โอ้ยลมก็แรงลมก็แรง หญิงหญิงอย่าเตลิดหญิง เฮ้ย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  โอ้โหหญิงตบไม้กระสันหักเลย ดีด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 อันนี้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 เฮ้ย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  เอ้ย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 นอนลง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 เลยนอนลงเอ้ยโอ้โห ทำอะไรก็เร็วนะ หญิงเอ้ยหญิง โอ้ลมก็แรงนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ โอ้ดินแห้งพี่น้อง ไอ้เจ้า ไอ้เจ้า ไอ้เจ้าเอ้ย เอ้ยมีเด็กคนหนึ่งเด็กอ้วนเอ้ยเอ้ยนอน เอ้ยนอนสบายใจ ได้คนเดียวบัวก็นอนข้างหลังบัว โอ้ท่าอึ่ง ท่าอึ่งซุปเปอร์เกรด ดูข้างหลังสิ ตัวไรมันตัวไรข้างหลังบัวบางก็เล่นเหมือนกันนะ โอ้ยบัวก็อยากมียางรถเหมือนกันเหรอลูก เออมาเอ้ยมิมี่โอ้โห เอ้ยวิ่งสไลด์ขามาแล้ว Nano วิ่งสไลด์ขามาแล้ว เฮ้ยโนมาแล้ว โอ้โห แต่ยางรถลอยเลยว่ะ เฮ้ยดูขาหลังแล้ว มับ มับเจ้ย สไลด์ขาโชว์ ไล่หมาอีก มิมี่อยากเล่นด้วยเหรอลูก โอ้ยสะดุดล้ม หน้าทิ่มดินเลย เฮ้ย เดี๋ยวต่อไปเราไปดูบัวนะ ไปงานช้างเป็นกองหน้าเลยลูก งั้นเลยบ่ โอ้โหโยน พระเนี่ยก็ฉันเช้ากี่โมง7 โมงใช่ไหมฮะ อืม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  อืมอืมอืม อืม เอ้ยอึ้งมาแล้วอึ้งมาแล้วอึ้งมาแล้ว เอ้ยอย่าอึ้งลูกเล่นหนุน เตะไม่รู้ว่าเตะเข้าโกตัวเองหรือเตะเข้าไหนครับอึ้งเตงเดียวครับ เอ้ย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  เอ้ย วันนี้อุณหภูมิ ถือว่า โอเคเลยแหละ25 องศาได้ เตะกรรมการ เอ้ยเอ้ยหมาวิ่งละเอ้ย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  บัวเขียวน่าจะไม่ทันงานช้างครับ แต่ว่าน่าจะสูสีอะ สูสีกลับ จากงานช้างสูสี เอ๋ เป็นพยาบาลข้างสนามเอาไหมลูก กับอุ้มบุญ เอ้ยโอ้ยนึกว่าจะจับดินฟาดเรา เอ้ยเอ้ยเอ้ย ดูขาหลัง ดูขาหลังนางเลย ดูขาหลังนางเลย โอ้ยล้ม สะดุดล้ม หัว เอาบัวไปล้างก่อนเดี๋ยวพาไปวัด เอ้ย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 โอ้โหสนุกใหญ่เลย ตาถิ่มได้มาหันอายเขา นอนหลมอายเขา เอ้ยเล่นดีแต่เออ ดูข้างหลังก็มือยาวๆข้างหลังอ่ะ เฮ้ยไปเล่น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 เล่นคนเดียวเล่นไปเลย ลูกสาวเป็นเด็กร่าเริง อาชีพมันชอบท่าสไลด์มากเลย ท่าสไลด์อาชีพเอ้ย อึ่งกกย่าง อึ่งกกย่างท่าเขานะ เอาแล้วมีตังมาแล้วเว้ย เฮ้ยมีตังนี่อึ่งแล้วมีตังไม่ยานเด้อวะ เตะไหน ยางรถก็ยังไม่ยาน ยางรถได้ตายแล้วตายอีกเนี่ย เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ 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 เฮ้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  เฮ้ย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  เฮ้ย อึ่งกกไข่ครับท่าเขา พญาอึ่งกกไข่ ไปละ ไปดูวัวดีกว่าครับผม สวัสดีครับ